สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ครั้งนี้จะมาพูดถึงเรื่องไวยากรณ์คำกริยาหรือว่าคำวิเศษบวกกับ는데요นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำวิเศษหรือกริยาบวก는데요2เนี่ยจะใช้เวลา พูดถึง อย่างเช่น เวลาว้าวกับเขาอะค่ะแบบ การชมนะคะ อย่างเช่น เวลามีคนใส่เสื้อที่แบบใหม่ๆ สวยๆมาเราก็อาจจะ บอกกับเขาว่าสวยนะเนี่ย อย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นการพูดแบบ พูดแล้วอยากให้เขาตอบกลับด้วยอะค่ะ อย่างเช่น ฝนน่าจะตกในอีกไม่นานนะคะ 금방 비가 오겠는데요? 금방 แปลว่าในอีกไม่นาน 비 ก็คือ ฝน 오겠는데요? 는데요 ก็คือของเรานั่นเองตัวนี้นะคะ โอมาจากคำว่าโอดา มาบวกกับเคสนะคะ เป็นอนาคตที่น่าจะอย่างนี้นะคะ พอเราพูดคำว่าฝนน่าจะตกในอีกไม่นานนะคะ เราก็อาจจะต้องการตอบสนองของเขาว่า เออน้องรีบกลับบ้านกัน หรือว่า เออ ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้นะคะ ในไทยก็ รู้สึกว่าใช้นะคะ ก็จะรู้สึก เหมือน는데요นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันนะคะ อันแรกค่ะ 배가 고프다 ก็คือหิวค่ะ หิว แบบหิวเฉยๆค่ะ ฉันหิวอย่างนี้นะคะ แต่อันข้างล่างก็จะเป็นหิวนะคะ หิวนะเนี่ย ก็อยากให้เขาตอบมาว่า เออ หิวเหมือนกัน เอ้ย ไปหาอะไรกินกันไหม อย่างนี้นะคะ การพูด 는데요เนี่ยจะทำให้เราต้องการให้เขาตอบกลับกับค่ะ ตอบกลับกับเรานะคะ 배가 고픈데요 หิวนะเนี่ย อย่างนี้นะคะ 배ก็คือท้อง 고프다ก็คือหิวนะคะ ประโยคต่อไปก็คือ 내일은 어때요? พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ล่ะคะ 내일แปลว่าพรุ่งนี้ อึนก็ชี้ประธาน 어때요 เป็นไงบ้าง อย่างนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็นไงบ้าง ก็ถ้าแปลออกมาก็จะได้เป็นพรุ่งนี้ล่ะคะ พรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้เป็นไงบ้าง อย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะตอบว่าพรุ่งนี้มีนัดนะคะ 내일은 약속이 있는데요? 내일ก็คือพรุ่งนี้ 약속ก็คือมีนัด มี การสัญญานะคะ 있는데요 อันนี้ก็คือไวยากรณ์ของเรานั่นเองค่ะ it มาจากคำว่า 있다 ตัดดาทิ้งบวกกับ는데요นะคะ 있다แปลว่ามีนะคะ ก็พอเราพูดคำว่าพรุ่งนี้มีนัดนะคะ เขาก็อาจจะตอบว่าอ๋อเหรอ เขาจะไม่เงียบนะคะ พอเราพูด คำลงท้ายด้วย는데요นะคะ ต่อมาก็คือ เสื้อตัวนี้เล็กสำหรับเรานะคะ 이 옷은 저한테 너무 작은데요? 옷 ก็คือเสื้อ 저 ก็คือเราสำหรับเรา 너무 แปลว่ามาก 작은데요 อันนี้ก็คือของเรานั่นเองค่ะ เหตุผลที่เราเวลาพูดจะ เอาเสียงสูงขึ้นหลังท้ายสุดก็เพราะว่า คำถามพอเราถามเขาก็ต้องตอบใช่ไหมคะ มันต้องมีการตอบกลับ อันนี้ก็ต้องมีการตอบกลับเหมือนกัน ก็เลยเขาจะใช้เสียงสูงในพยางค์สุดท้ายนะคะ 너무 작은데요 อย่างนี้นะคะ จะไม่ใช้เป็น 너무 작은데요 อย่างนี้นะคะ จะต้องเป็นเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายนะคะ อ่านข้างล่างค่ะ เก่งภาษาเกาหลีนะเนี่ย เก่งภาษาเกาหลีนะคะ 한국말을 잘하는데요? 한국말ก็คือภาษาเกาหลี 잘 ก็คือเก่ง 하는데요 พูด อย่างนี้นะคะ 말하다แปลว่าพูดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไวยากรณ์ของเรา เราก็จะแบบพูดว่าเอ้ยพูดภาษาเกาหลีเก่งนะเนี่ย เราต้องตอบว่าเอ้ยขอบคุณค่ะ หรือว่าไม่หรอกยังไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะคะ ในคนไทยเมื่อคนไทย บอกกับเราว่า เก่งภาษาเกาหลีนะเนี่ย เราก็จะไม่อยู่เฉยใช่ไหมคะ เราต้องตอบอะไรก็ได้แบบ ขอบคุณค่ะอย่างนี้ก็ได้ ภาษาเกาหลีก็는데요จะทำหน้าที่แบบนั้นนะคะ เราดูตัวอย่างกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ แบบแรกค่ะ คำกริยากันก่อนนะคะ คำกริยาอันแรกจะเป็น먹다พยางค์สุดท้ายจะมีตัวสะกด ก็สามารถบวก는데ได้นะคะ 먹다มาจากขออภัยนะคะมาจากคำว่า먹다ตัดดาทิ้งบวกกับ는데มาเป็น먹는데 요 มีโยก็จะดีนะคะ 먹다แปลว่ากินนะคะ โยถ้ามีก็จะดีมาก มันจะเป็นคะขะนะคะ ถ้าไม่มีก็จะเป็น ไม่มีคะขะนะคะ 먹는데 อย่างนี้ก็จะมีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่แค่ ไม่สุภาพนะคะ อันข้างล่างค่ะ เป็นคำกริยาแต่พยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดก็บวก는데ได้เลยค่ะ โพบวก는데ได้เป็น보는데 โพมาจากคำว่า 보다ตัดดาทิ้งบวกกับ는데ได้เป็น보는데 ดูนะ ดูนะ อย่างนี้นะคะ แบบที่2ค่ะ เป็นคำวิเศษนะคะ คำวิเศษอันแรกพยางค์สุดท้ายจะลงท้ายด้วย ตัวสะกด ก็ต้องบวก 은데 นะคะ อันก่อน บวก 는데 แต่อันที่2จะบวกเป็น 은데 นะคะ อย่างเช่น ชัก ชักมาจากคำว่า ชักตา ตัดดาทิ้งบวกกับ 은데 ได้เป็นชัก은데 นะคะ ชัก ชักตาแปลว่าเล็กนะคะ เล็กนะ เล็กนะเนี่ย อันข้างล่างค่ะ เป็นพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะบวกกับ นีอึนแล้วก็เดนะคะ นีอึนตัวนี้จะ ไปเป็นตัวสะกด อย่างเช่น เย็บปึนเด อย่างนี้นะคะ เอ้ย สวยนะเนี่ย สวยนะ นะคะ เย็บปือมาจากคำว่าเย็บปือดาแปลว่าสวยนะคะ ตัดดาทิ้งแล้วก็บวกกับไวยากรณ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ เราก็จะรู้ได้ว่าเวลาเราบวกกริยาหรือว่าเราบวกคำวิเศษมันก็จะต่างกันนะคะ แบบที่3ค่ะ พยางค์สุดท้ายลงท้ายด้วย ตัวสะกดลีเออค่ะ ลีเออเราก็จะบวกนุนเดเหมือนกันค่ะ แต่ ลีเออข้างหน้าจะหายไปนะคะ อย่างเช่น นอร์มาจากคำว่าโนดาแปลว่าเล่นนะคะ ตัดดาทิ้งบวกกับนุนเดได้เป็นโนนุนเดนะคะลีเออข้างหน้าจะหายไป แล้วก็บวกกับนุนเดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะลีเออข้างหน้าจะหายไปแล้วก็ จะบวกกับนีอึนนุนเดนะคะ ฮิมดิดา มาจากคำว่า ขออภัยนะคะ ฮิมดิดาแปลว่าเหนื่อยค่ะ ตัดดาทิ้งบวกกับนีอึนนุนเดนะคะ อันนี้ ตัวนี้หายไปก็จะ ทำให้ตัวนี้อื่นค่ะ ตัวนี้จะไปเป็นตัวสะกดแทนนะคะ เหตุผลที่ตัวนี้อื่นไปเป็นตัวสะกด และทำไมตัวนี้ไม่ไปเป็นตัวสะกดทำไมบวก 는데 ไปเลย เหตุผลค่ะ ก็ตัวนี้มันมีแค่ตัวเดียว ก็จะบวกเป็น 는데 แต่ตัวนี้มี2พยางค์ค่ะ มี2พยางค์แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวรีอือก็จะทำให้บวกนะคะ อย่างเช่น 힘들다 หรือว่า คำว่า 만들다 ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะตัวนี้หายไป มาเป็น 만든데 อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ตัวนี้อื่นไปเป็นตัวสะกดแทน นะคะ แบบที่ 4 ค่ะ ลงท้ายด้วยอีดาหรือว่าอานิดานะคะ เป็นหรือคือหรือว่าไม่เป็นนะคะ 학생แปลว่านักเรียน อี อันนี้ก็จะมาจากคำว่า 학생이다 เป็นนักเรียนตัดไอทิ้งแล้วก็บวกกับนีอึนเดได้เป็น학생인데นะคะ ตัวนี้ก็จะไปเป็นตัวสะกดอย่างนี้นี่เอง อันข้างล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ อานีแปลว่าไม่ ไม่ใช่ 는데 ได้เป็นอานินเดนะคะ ตัวนี้ก็จะไปเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ งั้นจะมาสรุปสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้เราเรียนถึงไวยากรณ์คำวิเศษหรือว่ากริยาบวก는데요นะคะ ตัวนี้จะใช้เวลาเราชมใครหรือว่าเราพูดคำนี้แล้วอยากให้เขาตอบกลับมา อย่างเช่น ฝนจะตกนะเนี่ย ก็อาจจะรอเขาว่า เอ้ยกลับบ้านกันหรือว่า เอ้ยฝนตกจริงด้วยนี่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราพูดคำนี้เราจะให้พยางค์สุดท้ายของประโยค เป็นเสียงสูงนะคะ เราจะไม่พูดเป็นเสียงธรรมดา학생인데อย่างนี้นะคะ เราจะพูดเป็น학생인데อย่างนี้นะคะ แล้วก็การผันตัวของ는데เมื่อบวกกับคำกริยาหรือคำวิเศษก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 แบบนะคะ แบบแรกก็คือ แบบที่เป็นคำกริยา แล้วก็มีตัวสะกดก็จะบวก는데แล้วก็ไม่มีตัวสะกดก็บวก는데ได้เลยนะคะ แต่แบบที่ 2 ที่แบบบวกคำวิเศษ แบบที่มีตัวสะกดจะบวก은데แต่แบบที่ไม่มีตัวสะกดจะบวกเป็นตัวนีอึนแล้วก็เป็นเดนะคะนีอึนนึนเดนะคะ ตัวนีอึนจะไปเป็นตัวสะกดของตัวข้างหน้าค่ะ แบบที่ 3 ค่ะ ลงท้ายด้วยพยัญชนะลีอึลค่ะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดลีอึลก็จะเอาลีอึลออก แล้วก็บวกนึนเดนะคะ แบบที่ 4 ค่ะ ลงท้ายด้วยอีดาอานิดาก็บวกเป็นนีอึนนึนเดนะคะ เอานีอึนไปเป็นตัวสะกดของตัวข้างหน้านั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็เปิดกริ่ง และฝากกดติดตามเพจภาษาเกาหลีทีวีและใน IG ไทยโคเรียนทีวีค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ